ซื้ออะไรมี2 ล้านเรือเลยซื้อ2 ล้านมี2 ล้าน
มีสองร้านเหรอครับ
ใช่
โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
แต่ว่าถ้าจะสั่งอะไรที่มีอยู่หน้าร้านตรงนี้ก็หยิบได้เลย ตรงนี้ก็หยิบได้เลย แต่ต้องจ่ายเงินเหมือนกัน
เหรอครับ อันนี้คืออะไรล่ะครับ
อันนี้หนู
ครับ
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก๋วยเตี๋ยว แล้วอันในแก้วนี้ล่ะครับ
อ๋อ เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนจำไม่ได้
อืมแล้วฟ้าฟ้าเนี่ยล่ะครับ
เหล้า
โอ้ยเบียร์เหรอ
ใช่เบียร์
เออ อันนี้ล่ะ
อ๋อ เออไม่ใช่ดูนัท
โดนัท แล้วคุณกิ่งทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เขากำลังทำข้าวกินอยู่เขาหิว
โอ้ เขาหิวข้าวเหรอ โอ้โห
ใช่ แต่ตอนนี้เขาทดลองยาอยู่
หนูทดลองยา
แต่นี้ร้านนี้
สรุปได้ว่าแม่เอา
ยังมีสิ่งยังมีอันนี้ด้วยนะก็คือ กาแฟ
อืม
ไม่ใช่ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ตกกาแฟ
เหรอ
เนี่ย นี่อยู่หน้าร้าน
โอเค
แต่ว่าไม่ใช่ของพ่อค้า
นะครับ
ใช่
แม่เอาก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน แม่เที่ยงแล้วหิวข้าว เอาก๋วยเตี๋ยวครับ
เอาง่ายไงก๋วยเตี๋ยวหยิบได้เลย
โอเค เท่าไหร่ครับ
ประมาณ45 บาทนี่แหละ
ฮะ
45 บาท
45 บาทเลยเหรอครับโอ้โห
ใช่
ร้านนี้ขายของยังกันในเมืองเลยนะครับ ราคา <laughs> โอเค เอาไปครับ มาให้ไป50 บาทเลยไม่ต้องทอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
นะหนูพูดผิด ก๋วยเตี๋ยวขาย30 บาท
อ๋อขาย30 บาท
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ให้ไป50 บาทเลยต้องทอนเท่าไหร่ครับ
ทอนเท่าไหร่ก็ได้
เอาเหรอ
แต่ว่าเอาฟรีก็ได้
โอ้ <laughs> เอาแล้วนะ
แต่ว่าเอาฟรีก็ไม่ได้เงิน
เอาแล้วนะก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่ใช่เอาได้
โอเค มีช้อนให้ไหมล่ะเนี่ย
เ
มีช้อนมีตะเกียบให้ไหม
ดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว บ้า